การกล่าวคำขอโทษเมื่อเราทำอะไรที่ไม่ดีลงไปเป็นสิ่งที่ควรกระทำแต่ว่าวันนี้คลิปนี้เราจะพูดถึงบริบทของคำขอโทษต้องห้ามซึ่งเราพึงรู้เท่าทันแล้วก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงในบริบทของคำขอโทษต้องห้ามเหล่านี้มีนัยยะที่น่าสนใจมาฝากกันในคลิปนี้พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ตามหลักโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยเมื่อใครคนใดคนหนึ่งทำอะไรที่ไม่ดีออกไปนะครับก็การกล่าวคำขอโทษเนี่ยเป็นเรื่องปกติที่พึงจะกระทำกันเมื่อพูดไปแล้วการที่ใครคนหนึ่งจะกล่าวคำขอโทษกับใครนะครับก็เป็นสิ่งที่ดูแล้วไม่น่าจะยากแต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยตามหลักจิตวิทยาหรือว่าสัญชาตญาณของมนุษย์โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยนะครับการที่ใครจะกล่าวคำขอโทษกับใครเนี่ยในทางปฏิบัติกลับเป็นสิ่งที่ทำได้ค่อนข้างที่จะยากมากๆนะครับสืบเนื่องมาจากมันจะมีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของศักดิ์ศรีมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหน้าตาเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการแพ้การชนะการที่จะต้องเป็นผู้ยอมหรือการที่จะต้องแสดงว่าตัวเองนั้นเป็นฝ่ายผิดเป็นฝ่ายที่ทำอะไรที่ไม่ดีซึ่งในหลักจิตวิทยาโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยคนจะหลีกเลี่ยงในเรื่องของการขอโทษแต่ว่าเราก็เห็นกันอยู่เสมอนะครับว่าจริงๆแล้วในบริบทที่เราเจอกันทั่วไปก็คือว่ามันก็มีการขอโทษออกมาแบบนี้แหละครับเพียงแต่ว่าสืบเนื่องมาจากว่ามันมี background เรื่องศักดิ์ศรีเรื่องความรู้สึกแพ้ชนะอะไรต่างๆดังนั้นมันจึงมีบริบทต้องห้ามของการกล่าวคำขอโทษซึ่งมันก็เหมือนกับว่าเป็นการกล่าวคำออกมาเป็น wording ธรรมดาที่ไม่ได้มีเรื่องของเอ่อความรู้สึกนึกคิดนะครับหรือไม่ได้มี inner อะไรต่างๆออกมามันก็เลยทำให้กลายเป็นคำขอโทษที่มีเฉพาะเป็นวาจาเดียวเท่านั้นเราจะเห็นกันโดยทั่วๆไปนะครับแม้กระทั่งในสื่อต่างๆนะครับเมื่อมีคดีความเมื่อมีข้อ conflict หรือข้อขัดแย้งอะไรต่างๆเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นแวดวงของดาราก็ดีแวดวงของคนที่มีชื่อเสียงในสังคมต่างๆก็ดีเนี่ยล้วนแล้วแต่มันจะมีอีโก้มันจะมีเกียรติยศมีศักดิ์ศรีมีการคงไว้ซึ่งความที่รู้สึกแพ้ชนะความรู้สึกที่อยากจะกุมในเรื่องของที่ตัวเองไม่ได้เป็นฝ่ายผิดหรือพยายามที่จะไม่ได้ยอมรับอะไรตรงนั้นอย่างจริงใจมันจึงออกมาในบริบทต้องห้ามก็คือยกตัวอย่างเช่นที่เราได้ยินกันบ่อยๆก็คือว่าเอาเป็นว่าฉันขอโทษละกัน ขอโทษก็ได้ ขอโทษแล้วจบไหม โอเคโอเคขอโทษก็ได้ อ่ะฉันขอโทษแล้ว ขอโทษแล้วไงมันจึงออกมาในลักษณะแบบนี้คำขอโทษนั้นเป็นเพียงลักษณะของ wording ธรรมดาที่มีขอไข่ออ่างสระโอทอทหารแล้วก็สอฤษีก็คือคำว่าขอโทษแต่จริงๆแล้ว inner ต่างๆเหล่านี้ไม่มีเลยเราจะเห็นว่าตามหลักจิตวิทยาแล้วคนเราพยายามหลีกเลี่ยงที่จะกล่าวคำขอโทษเพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าเราเป็นฝ่ายผิดเราทำอะไรไม่ดีโดยเฉพาะในเรื่องของศักดิ์ศรีอะไรต่างๆที่เวลามันค้ำคอขึ้นมาเนี่ยนะครับการที่ใครคนใดคนหนึ่งจะยอมอ่อนน้อมแล้วก็โน้มลงไปเพื่อกล่าวคำขอโทษอย่างจริงใจจึงเป็นสิ่งที่ในสังคมเนี่ยเป็นบริบทที่หาได้ค่อนข้างที่จะยากทีเดียวนะครับคำขอโทษต้องห้ามก็คือคำขอโทษในลักษณะที่ว่าเป็นเพียงแค่วลีเป็นเพียงแค่ wording ที่กล่าวออกมา แต่ว่าในนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีเรื่องของความจริงใจหรือความรู้สึกนึกคิดในการขอโทษตามที่เราพูดใน wording ต่างๆเหล่านั้นเลยนะครับเราจะเห็นได้ชัดว่าการพูดขอโทษต่างๆเหล่านั้นเนี่ยลังแต่จะสร้างความรู้สึกที่ไม่ดีให้เกิดขึ้นต่อไปจริงๆแล้ววันนี้ที่เอามาฝากกันก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราจะกล่าวคำขอโทษเนี่ยหลักการในการขอโทษที่ดีเนี่ยนะครับมันจะต้องสื่อถึงสามสิ่งที่สำคัญด้วยกันหนึ่งคือคำขอโทษนั้นจะต้องสื่อถึงการแคร์ในความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งนั่นหมายความว่าในการกล่าวคำว่าขอโทษออกไปเนี่ยเราจะต้องสื่ออารมณ์ให้ได้ว่าเราแคร์ความรู้สึกอีกฝ่ายหนึ่งนะเราเข้าใจว่าเขาเสียใจเราเข้าใจว่าเขาอาจจะรู้สึกผิดหวังหรืออะไรต่างๆเราต้องสื่อถึงความจริงใจตรงนี้ออกไปให้ได้มันจะไปพร้อมกับหน้าตามันจะไปพร้อมกับคำพูดโดยที่คำพูดต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันจะไม่มีวลีอื่นๆเช่นแล้วกันเอาเป็นว่าแล้วไงแบบนี้นะครับมันจะไม่ออกมาเมื่อเรามีอารมณ์ความรู้สึกที่จะแคร์ในเรื่องของความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งจริงๆนะครับอันนี้เป็นข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือมันจะต้องสื่อแล้วก็เสริมเข้าไปว่าการที่เราขอโทษนั้นเนี่ยเรารู้นะว่ามันเป็นเรื่องอะไรเราทำไม่ดีเรื่องอะไรเราทำผิดเรื่องอะไรตรงนี้จะต้องสื่ออารมณ์ไปยังผู้ที่รับคำขอโทษต่างๆเหล่านั้นนะครับให้เขาเข้าใจว่าที่เรากล่าวคำขอโทษเนี่ยจริงๆแล้วเรารู้นะเราตระหนักดีนะเราเข้าใจดีว่าเราทำอะไรผิดหรืออะไรที่มันไม่ดีออกไปนะครับเป็นข้อที่สองที่เราต้องสื่อให้ได้และข้อที่สามที่เราควรจะต้องสื่อนะครับออกไปให้ถึงอีกฝ่ายหนึ่งก็คือว่าหลังจากนี้พอเรารู้และตระหนักดีแล้วเนี่ยเราก็จะไม่ทำแบบนั้นอีกเราจะพยายามระมัดระวังหรือระงับไม่ให้เกิดในเรื่องของการปฏิบัติแบบนั้นอีกนะครับพอมันมีสามบริบทอันนี้ผสมอยู่ในคำขอโทษซึ่งมันจะสื่อนะครับด้วยน้ำเสียงมันจะสื่อด้วยแววตามันจะสื่อด้วยสีหน้ามันจะสื่อด้วยลักษณะท่าทางหรืออวัจนภาษาต่างๆเนี่ยมันจะประจวบแล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดไปยังอีกฝ่ายหนึ่งได้นะครับหนึ่งแคร์ความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งสองเรารู้นะว่าเราทำอะไรผิดแล้วข้อสามหลังจากนี้เราจะระมัดระวังไม่ให้มันเกิดขึ้นมาอีกนะครับตรงนี้เราจะต้องเวทน้ำหนักให้ดีนะครับว่าหยุดความรู้สึกของเราที่เราจะท้าทายเราจะรู้สึกว่าเอาเป็นว่าเรากล่าวคำขอโทษก็จบแบบนั้นนะครับซึ่งการกล่าวแบบนั้นมันเป็นคำขอโทษต้องห้ามไม่พูดซะยังจะดีกว่าในการกล่าวคำขอโทษเพื่อให้คลี่คลายเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยได้เข้าใจได้รู้สึกสบายใจแล้วเรื่องก็จะจบลงด้วยดีนั่นคือต้องสื่อในสามประเด็นดังกล่าวให้ได้เท่านั้นนะครับตรงนี้มีมาเล่าสู่กันฟังนิดนึงนะครับว่าการแสดงคำขอโทษนะครับอย่างในวัฒนธรรมนะครับหรือว่าในสังคมของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีรูปแบบในการกล่าวคำขอโทษที่เรียกว่าเป็นลักษณะของ การแสดงความรู้สึกสำนึกนะครับในความผิดในการรู้สึกถึงการขอโทษนั้นอย่างจริงใจ โดยแสดงออกมาด้วยคำพูดนะครับเขาจะใช้คำพูดคำว่าโมชิวาเคอาริมาเซนโมชิวาเคอาริมาเซนซึ่งแปลได้ว่าไม่มีข้อแก้ตัวใดๆ อันนี้ถือเป็นคำขอโทษขั้นสุดของภาษาญี่ปุ่นในสังคมญี่ปุ่นเลยสิ่งนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่ทำอยู่นะครับที่มันเกิดขึ้นตรงนั้นเนี่ยเรายอมรับผิดโดยไม่มีข้อแก้ตัวใดๆ ซึ่งคนที่จะพูดคำนี้ได้เนี่ยมันต้องสำนึกจริงๆ แล้วก็ไม่พยายามที่จะโต้แย้ง ไม่พยายามที่จะหยิบยกหาเหตุผลต่างๆเนี่ยมาคัดง้างซึ่งกันและกัน
เหตุผลหรือ
หรือฉันขอโทษแล้วต่อไปแกก็ต้องนู่นต้องนี่ไม่ใช่นะครับแบบนั้นไม่ใช่การแสดงความขอโทษที่สื่อถึงจิตใจ ดังนั้นคำขอโทษในขั้นสุดของสังคมญี่ปุ่นเนี่ยสามารถนำมาเป็นแบบอย่างได้นะครับถ้าเราสามารถที่จะแสดงความรู้สึกจริงใจอีกฝ่ายหนึ่งว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นเราไม่มีข้อแก้ตัวใดๆ เราน้อมรับโดยดุษฎีว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีในวงเล็บหลังจากนั้นเราก็จะไม่ทำอีกนะครับและนี่เป็นนัยยะของการขอโทษนะครับทั้งในบริบทของคำขอโทษต้องห้ามที่ไม่พูดซะดีกว่านะครับกับถ้าเราจะขอโทษแล้วอย่าลืมเน้นในสามประเด็นที่สำคัญนะครับแล้วเมื่อนั้นสถานการณ์ต่างๆจะดีขึ้นความสัมพันธ์ของเรากับอีกฝ่ายหนึ่งก็จะดีขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยขอบคุณและสวัสดีครับ